สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการท่องโลกภาษีค่ะ กับอาจารย์ Amornsak Pongapsuth นะคะ และดิฉันภัคพรบุวปัจฉิมค่ะ แน่นอนนะคะ ท่องโลกภาษีจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปท่องโลกธุรกิจที่น่าสนใจต่างๆนะคะ รวมถึงเจาะลึกมุมมองทางด้านภาษีด้วยค่ะ แล้ววันนี้ก็พิเศษอีกเช่นเคยค่ะ อาจารย์จะพาคุณผู้ชมไปท่องธุรกิจอะไรเอ่ยวันนี้คะ
วันนี้เราจะไปพบกับท่านทิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ
ค่ะ
ท่านทิบดีพิรมลเจริญเผ่านะเกี่ยวกับเรื่อง เอ็นที
อืม
บี Non-Tariff Barrier ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากในเนื้อหา แต่ว่ามีความจำเป็น
ค่ะ
ต่อนักธุรกิจ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นอุปสรรคทางการค้าที่สำคัญอันหนึ่งทีเดียว
อืม ค่ะ
ครับ
น่าสนใจมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเชิญติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ในโลกธุรกิจการค้าวันนี้การทำการค้าไม่ง่ายเลย เพราะมีอุปสรรคทั้งภาษีและไม่ใช่ภาษี ซึ่งไม่ใช่ภาษีตัวนี้คือ Non-Tariff Barrier วันนี้เราจะมาเจาะลึกคุยกันเรื่อง Non-Tariff Barrier ซึ่งเป็นอุปสรรคที่ใหญ่หลวงแล้วก็ยังมีรายละเอียดอยู่เยอะ ผมอยู่กับท่านพิรมล เจริญเผ่า อธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ สวัสดีครับท่านอธิบดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยากเรียนถามบทบาทของกรมกรมเจนะท่านอธิบดีว่าจริงๆแล้วมีบทบาทอะไรบ้างครับ
ค่ะ ค่ะเอ่อกรมเจชื่อก็ชัดเจนนะคะแต่ว่าเอ่อในขณะนี้เนี่ยเดนมารับตำแหน่งประมาณสามเดือนเนี่ยเดนก็มองเห็นนะว่าเอ่อในขณะที่โลกโลกธุรกิจเนี่ยนะคะ
ครับ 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 ครับ
มันมันเปลี่ยนไปมากเลยก็คือเรื่องของการเจรจาการค้าเปิดเสรีเนี่ยมันมีความสำคัญ
ครับ ครับ
ทั้งทวิภาคีและพหุภาคี
ครับ
ทวินี่หมายถึงระหว่างเอ่อประเทศเรากับประเทศคู่ค้า
สองประเทศอืมอืม
หนึ่งต่อหนึ่ง สองประเทศค่ะ พหุนี่ก็เช่นอาเซียนบวกหก อย่างเงี้ยนะคะก็ก็เป็นบทบาทที่จะเอ่อเป็นมาตรการที่จะทำให้การค้าเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มันเพิ่มขึ้นสะดวกขึ้น
ครับ
นะคะนอกจากนี้เนี่ย เอ่อสิ่งที่เอ่อทาง เอ่อเรื่องของ เอฟ ที เอ จะมีประโยชน์เนี่ยนะคะก็เป็นเรื่องของการเพิ่มศักยภาพ
ครับ
การแข่งขันของประเทศ
ครับ
เพิ่มได้ยังไงเดนเรียนอย่างนี้ค่ะว่า ในก่อนที่จะทำ เอฟ ที เอ เนี่ย
ครับ
หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะภาครัฐเนี่ยต้องมีการปรับตัวหรือว่าเราเรียกว่า
ครับ
reform กฎระเบียบต่างๆเนี่ยนะคะที่มันเป็นกฎที่เก่าล้าสมัย
อืม ครับ
นะคะไม่ไม่ไม่ช่วย facilitate หรือว่าส่งเสริมการการทำธุรกิจเนี่ยก็จะต้องมีการมาปรับปรุงนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้
อ๋อครับ
เข้าไปร่วมในการเจรจาการค้าระหว่างประเทศเนี่ยประเทศเราก็จะล้าหลัง
ครับ
เนื่องจาก มันไม่มีมาตรการอะไรที่จะไปไปบังคับให้กับหน่วยงานต่างๆดำเนินการแก้ไข
อืม ครับ
ที่เห็นชัดเนี่ยนะคะเรียนเซอร์ไพรส์มากก็คือ กรมศุลกากร
ครับ
มีการพัฒนาที่เรียกว่า
ทันสมัยมากท่านนะ
ตอนนี้ ทันสมัยมากแล้วก็เป็นเป็นผู้นำในอาเซียนนะคะน่าภูมิใจอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาเนี่ยนะคะการการทำ
ครับ ครับ อะฮะ
เอฟ ที เอ เนี่ย
ครับ
ก็ จะถือว่าเป็นมาตรการในการส่งเสริมแล้วก็ทางการค้าและการลงทุนก็
ครับ
ก็เรียกว่าเรียกเรียกได้นะคะ
ครับ
เอ อี ซี ที่เราทำหรือว่าการค้า
ครับ
เอฟ ที เอ ที่เราทำกับประเทศต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยนะคะส่วนใหญ่เนี่ยเรียนจะขอเทียบว่าเราเรียกว่า
ครับ
หนึ่ง จี หนึ่ง จี ก็คือว่าเป็นการเปิดส่วนใหญ่จะเปิดสินค้านะคะ
อืม อืม
แต่ในขณะนี้เนี่ยนะคะเรากำลังเข้ายุค ทางโทรศัพท์อาจจะเข้า สาม จี สี่ จี แต่ว่า
ครับ
การการทำ เอฟ ที เอ เนี่ย
ครับ
กำลังจะเข้า สอง จี สองจี หมายถึงว่าการการเจรจาเนี่ยนะคะ
อ๋อ ครับ
สินค้าแล้วเนี่ย
อืม
ยังเพิ่มของธุรกิจบริการ
ครับ
กับการลงทุนเข้ามา
ครับ
นะคะซึ่ง มันก็จะเป็นเรื่องใหม่สำหรับทุกคนนะคะ
ใช่ ครับ
นอกจากเราแล้วเนี่ยในอาเซียนก็เช่นเดียวกันยกเว้น
ใหม่เหมือนกันใช่ไหม
ยกเว้นสิงคโปร์ค่ะท่านอาจารย์
ครับ อือฮึ
สิงคโปร์เนี่ยเขาไปไกลกับเรามากเลย
ครับ
เขาครบหมดเลยค่ะทั้งด้าน
อืม
ด้านธุรกิจบริการแล้วก็การลงทุนเนี่ย
ครับ
เขาได้ปรับ reform ระบบของเขาเนี่ยจนจนทำให้การแข่งขันของประเทศเนี่ยอยู่ในอันดับหนึ่ง
ครับ
นะคะ ตามมาด้วยมาเลเซีย
อืม
นะคะส่วนไทยเนี่ยเราก็เราก็ยอมแพ้ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับทุกคนแต่ว่า
ครับ
เอ่อเป็นข้อกังวลนะคะของของทุกหน่วยงานหรือภาคสังคมที่บอกว่าการเปิดเจรจา
ครับ
สอง จี ที่ฉันกล่าวถึงเนี่ยก็คือ
ครับ
ไทย อี ยู ซึ่งจะมีเรื่องของธุรกิจบริการกับการลงทุนเข้ามามาก
อืม ครับ
พร้อมกับสิ่งแวดล้อมทั้งคือทุกเรื่องนะคะ
ครับ
สาม จี ก็คือเป็นเรื่องของ ที พี พี
อ๋อที่มีอเมริกาเป็น
นะคะ ใช่ค่ะก็คือ
หลัก อืม
standard จะสูงขึ้นนะคะ
ครับ
ในขณะนี้เนี่ยเดนเองก็อยากจะทำความเข้าใจกับทุกภาคส่วนว่า เราจำเป็นที่จะต้องจะต้องทำแล้วก็ อยู่เขาเรียกอะไรฮะเดนไม่ได้มองเฉพาะประโยชน์ของการค้าอย่างเดียว
ครับ
นะคะ ท่านเชื่อไหมคะว่าการทำไทย อี ยู เนี่ย
ครับ
มันไม่ได้ได้ประโยชน์เฉพาะการรักษาสิทธิ จี เอส พี แต่ว่า มันยังเป็นคือถ้าระเบียบต่างๆของไทยเนี่ยนะคะ
ครับ
ทั้งด้านการลงทุนและด้านบริการเราไม่ได้รับการพัฒนา
อืม
ต่างประเทศก็จะไม่มาลงทุนบ้านเรา
ถูกต้อง
นะคะเขาก็เลือกไปสิงคโปร์
ใช่
เลือกไปมาเลนะคะและอีกสองประเทศที่กำลังวิ่งเลยนะคะก็คือ
ใช่
อินโดนีเซียกับเวียดนาม
ครับ
ขึ้นเป็น สาม จี แล้วค่ะกำลังจะทำ
อ๋อ
ที พี พี
อ๋อ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดนก็
ครับ
กราบเรียนจริงๆค่ะว่ากรมเจรจาการค้า ให้ความสำคัญกับทุกภาคส่วนไม่ใช่เฉพาะทางด้านธุรกิจอย่างเดียว
ครับ ครับ
นะคะเราคำนึงหมดเราต้องมองภาพรวมแล้วก็เอามาอย่างดูค่ะอันไหนที่จำเป็นต้องเปิดเราก็จะเปิดแต่อันไหนที่เรายังไม่พร้อมเราก็จะต้องมีมาตรการในการสงวนไว้แล้วก็
อืม ครับ อืม
ใช้ระยะเวลาเนี่ยนะคะ
ครับ ให้เขาปรับตัว
มา ใช่ค่ะนะคะ ในการทำงานของกรมเจที่เราจะทำต่อไปนะคะการเจรจาเนี่ยยังถือเป็นการทำงานต้นน้ำ
ครับ
พอเปิดเสรีเนี่ยนะคะภาษีเป็นศูนย์สิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนี้นะคะก็คือ
ครับ
non-tariff barrier ที่
ครับ
อุปสรรคทางการค้าที่ไม่ใช่ภาษีเนี่ยก็เข้มข้นและมากยิ่งขึ้น
อืม
ทุกคนก็ปกป้องอุตสาหกรรมภายในประเทศ
ครับ
นะคะโดยโดยคิดมาตรการต่างๆขึ้นมานะคะอันนี้ก็เป็นหน้าที่ทางของกระทรวงพาณิชย์ที่จะต้องมาดูแล
อา
นอกจากแก้ไขแล้วเนี่ยนะคะเรายังจะต้อง คือเราเราเรามีสองหน่วยงานนะคะที่ดูแลเรื่องนี้ถ้าเป็น
ครับ
เอ็น ที บี ทางด้าน สินค้าเนี่ย
ครับ
กรมค้าต่างประเทศเป็นคนดูแล
อ๋อ
นะคะแต่ว่าอย่างที่เรียนนะคะมันจะมีเรื่องของ ธุรกิจบริการ
ครับ
กับการลงทุนเนี่ย
อืม
กรมกรมเจรจาเป็นเจ้าภาพ
กรมเจเป็นคนดู อืม
นะคะก็เราเรารับหมดค่ะใครมีเรื่องเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะกรุณาส่งมาให้กรมเจเราก็จะมีทีมตั้งคณะทำงานนะคะท่านรัฐมนตรี
ครับ ครับ
บุญทรงค่ะสั่งเลยว่าคุณต้องไปดำเนินการเรื่องนี้ให้เร็วและด่วนเราก็เรียกว่า Special Task Force นะคะ
อืม
ตั้งทีมขึ้นมาหมายถึงว่าพอมีปัญหาปุ๊บเรา
ครับ
fact finding เรานำทีม
อืม
ไปไปดูนะคะแล้วก็มาหาวิธีแก้ก็ ยกตัวอย่างเรื่องข้าวโพดเนี่ยนะคะข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ที่เราถูกกัมพูชากับทางลาวเนี่ยร้องเรียน
ครับครับ ครับ
นะคะเราก็ แก้ได้ภายในสองเดือน
อ๋อ ภายใน สอง เดือนเท่านั้น
ค่ะสองเดือนนะคะซึ่งมันเป็นปัญหาคาราคาซังมานานนะคะ
พ็อยนต์มันอยู่ตรงไหนครับท่าน
เพราะให้มาอยู่อย่างนี้ค่ะคือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ย
ครับ
ปกติแล้วเนี่ยภาษีเป็นศูนย์แล้ว
ครับ
นะคะแต่เนื่องจากเรามีโครงการ จำนำบ้างประกันบ้าง
อาๆ
เราก็เกรงว่า
ๆ
สินค้าจากประเทศเพื่อนบ้านจะเข้ามาสวมสิทธิ์เพราะฉะนั้นเนี่ยก็
ครับ
มีมาตรการบางมาตรการนะคะจำกัดเวลา
อา
บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้การนำเข้าเนี่ยอาจจะต้องผ่านขั้นตอน
อืม
เขาก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่ถูกต้องนะคะเราก็เลยไป fact finding ว่า
อืม
นำทีมจากหน่วยงานต่างๆของกระทรวงพาณิชย์
ครับ
ไปดูนะคะไปประชุมกับผู้ที่
อ่า ครับ
เดือดร้อนว่าเกิดอะไรขึ้นก็พบว่าคนที่ไปลงทุนในในลาวกับกับกัมพูชาก็คือคนไทย
อ๋อ
ไปทำ contract farming ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วท่านรัฐมนตรีก็บอกเลยว่าให้ช่วยช่วยหามาหาเขาเรียกอะไรแก้ไขเรื่องนี้สิ
อ๋อ ครับ
นะคะเราก็ท่านรัฐมนตรีก็ได้ครม.ก็ได้เห็นชอบให้กับองค์การคลังสินค้าเนี่ยนะคะนำเข้าได้ตลอดปี
อือฮึอือฮึ อ๋อ
ค่ะอันนี้เป็นเป็นตัวอย่างนะคะ
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยสินค้าที่เป็นมาตรการ เอ็น ที บี อื่นๆเช่นของอินโด
ครับ อะฮะ
นะคะสินค้าไทยเคยไปขึ้นที่เขาเรียกคะที่เมืองหลวงนะคะ
อะฮะ
ตอนนี้เขาก็บอกว่าไม่สะดวกละ
อะฮะ
ให้ไปใช้สุราบายา
ย้ายเมือง อือฮึ
แปดร้อยกิโล
ครับ
ท่านคิดดูสิคะว่าขนส่งค่าขนส่งก็เพิ่มไอ้ไอ้ที่ท่าเรือที่นู่น facility ก็ไม่เพียงพอ
ครับ ครับ
ก็ทำให้ผู้นำเข้าเนี่ยถอดใจในขณะเดียวกันนอกจากย้ายท่าเรือแล้วนะคะยังบอกว่าต้องขอขอใบใบรับรองใบอนุญาตการนำเข้า
อะฮะ ครับ
ซึ่งจะต้องพิจารณาก่อนว่า
อือฮึ
สมมติว่าจะเข้าผลไม้จากเมืองไทยนะคะ
ครับอะฮะ
ทางกระทรวงเกษตรเขาต้องอนุญาตว่ามีผลผลิตของเขาเนี่ยเพียงพอ
ครับ
นะคะจะให้เข้าสักเท่าไหร่
อืม
เนี่ยนะคะตอนนี้ก็เราเราทางกรมเจรจาก็ได้ไปเจรจาแล้วก็ล็อบบี้คนที่เดือดร้อนเนี่ยนะคะ
ครับ
ให้มาร่วมกันเอ่อ
อ๋อ
เอ่อ voice ขึ้นมานะคะตอนนี้อินโดนีเซียก็อยู่ระหว่างการที่จะแก้ไขเรื่องนี้
ครับ ครับ
นะคะอันนี้เราถือว่าเป็นกลางน้ำ
ครับ
สำหรับปลายน้ำเนี่ยเรียนเรียนกราบเรียนอย่างนี้ค่ะว่าเมื่อเปิดเสรีแล้วเนี่ย
ครับ
มันจะไม่ได้ประโยชน์เลยถ้าสิ่งที่เป็นเป็นเป็นข้อสรุปและยังอยู่บนโต๊ะของหน่วยงานต่างๆ
อือฮึ ครับ
ก็เป็นหน้าที่ของกรมเจรจาการค้าที่จะมาประชาสัมพันธ์หรือว่ามาแจ้งให้กับผู้ประกอบการหรือ stakeholder ได้ทราบว่า
อือฮึอือฮึ
ในขณะนี้เนี่ยนะคะ เอ อี ซี เปิดแล้วนะคะท่านมี
ครับ
opportunity อย่างไรบ้าง
อืม
มีมีมีถ้ายังไม่พร้อมเนี่ยเราก็มีเสริมขึ้นด้วยการจัดสัมมนาอบรมสัมมนาให้ความรู้
ครับ อะฮะๆครับเห็นท่านตั้ง
นะคะเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ค่ะ
เอ อี ซี Center
ใช่ค่ะท่าน
เป็นยังไงฮะ
ก็จากที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ครับ
เรา ทางครม.ก็มอบให้กรมเจรจาการค้าเนี่ยเป็นหน่วยงานที่ดูแลเรื่อง เอ อี ซี ทั้งหมดนะคะเป็นเป็นเป็น
อ๋อ ก็
coordinator
Single Window อย่างนั้นเลยไหม
เออไม่ค่ะท่านเป็นเหมือนเหมือนเป็นตัว coordinator ทั้งหมด
โอเค
ทั้งทั้งหน่วยงานในประเทศกับ
ครับ
co กับต่างประเทศ
อ๋อ
เอ่อแล้วก็เราก็เลยตั้ง เอ อี ซี Center Information Center ขึ้นมา
ครับครับ
ที่กรมเจรจานะคะแล้วก็
อือฮึ
ไปให้ไปตั้งใน เจ็ดสิบหก จังหวัด
ครับ
โดยใช้สำนักงานพาณิชย์จังหวัด
ครับ
บริการที่เราทำที่ผ่านมานะคะก็เป็นเรื่องของการ
ครับ
ถามตอบ
ครับ
ให้ข้อมูล
ครับ
แต่ว่า เรียนคิดว่าภายในปีนี้ค่ะเรียนจะเพิ่มศักยภาพของศูนย์ เอ อี ซี เนี่ยนะคะ
ครับ
ของของกระทรวงพาณิชย์เนี่ย ให้เป็น ศูนย์เขาเรียกนะคะ ศูนย์บริการแบบครบวงจร
อ๋อ
นะคะอันนี้ท่านรัฐมนตรี กระทรวงพาณิชย์
ครับ
ท่านมีเห็นชอบค่ะแล้วก็บอกว่าให้เร่งดำเนินการก็คือว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนจะไปหาพันธมิตรนะคะอาจารย์
เห็นชอบด้วยนะ อ๋อดีครับ อะฮะ ครับ
คือว่า เราเราบอกว่าในขณะนี้ เอ อี ซี เปิด
ครับ
ประเทศไทยก็คือเกตเวย์สู่อาเซียน
อืม
เราพร้อมสุด
ครับ
เพราะว่าเรามีเขาเรียกอะไรคะแผ่นดินติดกับหลายประเทศ opportunity ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่เรา
ครับ
ด้านโลจิสติกเราก็ดีนะคะมีความพร้อมเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ อะฮะ
เมื่อการเป็น gateway สู่อาเซียนนั่นหมายความว่าก็จะมีนักลงทุนจากทั่วโลก
ครับ
สนใจมาลงทุนในประเทศอาเซียนแต่นี้ เวลาที่เขาจะไปเนี่ยนะคะ
ครับ
เรียนอยากจะจะกักไม่ใช่กักค่ะอยากจะดัก
อะฮะ
เขาไว้ที่เมืองไทยก่อน
ครับ
นะคะเเพราะว่าประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ย
อือฮึ
อาจจะยังไม่พร้อมด้านโลจิสติก
ครับ
ด้าน Facility ของเอ่อทางด้านเอ่อเรียกอะไรพื้นที่เขตนิคมอุตสาหกรรมอะไรก็แล้วแต่อาจจะต้องใช้เวลาในช่วงนี้ค่ะเรียนอยากจะดัก
ครับ อือฮึ
นักลงทุนจากต่างประเทศให้ใช้ประเทศไทยเป็นฐานเพราะฉะนั้นเมื่อเขามาแล้วเนี่ยเขาสามารถมา
ครับ
ใช้บริการของเราได้
ครับ
นะคะเรียนก็จะจะเชิญแบงค์นะคะที่ปรึกษากฎหมายที่ปรึกษาบัญชีที่ปรึกษาด้านภาษี
อะฮะ ครับ ครับ
อย่างอาจารย์เนี่ยนะคะ
อะฮะ
แล้วก็ เขตนิคมอุตสาหกรรม
ครับ
หรือคนที่มี office building
ครับ
นะคะก็มามารวมกันอยู่ที่นี่นะคะแล้วเวลาที่มีมีลูกค้าหรือหรือมีคนที่สนใจเนี่ยเดนก็จะให้ทาง
ครับ ครับ
พันธมิตรเนี่ยนะคะช่วยไปให้บริการ
ครับ
นะคะก็เป็นเป็นจุดดีของเรา
ครับ
ค่ะ
ฟังโครงการของท่านแล้วก็ต้องชื่นชมนะเอ่อมีเวลาเหลืออยู่นิดหนึ่งท่านอธิบดีอยากจะพูดอะไรกับประชาชนไหมครับจากพ่อค้าครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะเดนก็ ขอเรียนอย่างนี้นะคะในทุกภาคส่วนเนี่ยกรมเจรจาการค้าเนี่ยเป็นหน่วยงาน เป็นผู้แทนของประเทศจริงๆนะคะในการที่จะ ไปไปเจรจาเปิดการค้าเสรี ซึ่ง ซึ่งกรมเจเนี่ยค่ะเราดูหมดนะคะผลประโยชน์ของประเทศอยู่ตรงไหนเนี่ยเราเราต้องชั่งน้ำหนักแล้วก็ให้ความเป็นธรรมกับกับทุกภาคส่วนทุกทุกภาคอุตสาหกรรม เราไม่ได้ละเลยว่าอันนี้เราจะดูเรื่องการค้าเป็นหลัก เราจะดูแม้กระทั่ง ดูแลคนในประเทศด้วยนะคะในทุกภาคส่วนว่าถ้าท่านได้รับผลกระทบเรื่องใดเนี่ยนะคะ เราก็จะมีมาตรการที่จะเข้าไปช่วยดูแล
ครับ
นะคะหรือถ้ากระทบมากๆเราก็จะไม่ไม่ไม่นำเข้าไปเ
อืม
เปิดเสรี
ครับ
นะคะซึ่งดิฉันสัญญาค่ะว่าจะดูแลทุกภาคส่วนเป็นอย่างดีแล้วก็เอาประโยชน์ของประเทศชาติในภาพรวมเป็นหลักอะไรจะเกิดขึ้นกับประเทศไทยดิฉันฝากเป็นข้อคิดเท่านี้ละค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ขอบพระคุณอาจารย์
ก็ขอเป็นกำลังใจให้ท่านอธิบดีและกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ ช่วยเป็นเสาหลักในการแก้ปัญหาต่างๆที่เป็นอุปสรรคต่อเอกชน
ค่ะ
และหวังว่าประเทศไทยก็คงจะมีศักยภาพการแข่งขันที่ดี
ค่ะ
วันนี้ขอกราบขอบพระคุณครับอธิบดีครับ
ขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่ช่วงที่สามนะคะในช่วงเคล็ดไม่ลับกับหมอภาษีค่ะเมื่อช่วงที่แล้วนะคะอาจารย์ได้มีโอกาสพูดคุยกับอธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศนะคะท่านพิรมลไปเรียบร้อยแล้วมาที่คำถามแรกกันบ้างดีกว่า
ครับ ครับ
อันนี้โดยส่วนตัวเลยปออยากรู้ว่าทำไมประเทศต่างๆเนี่ยจึงจำเป็นต้องมีการรวมตัวกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนหรือว่ารวมตัวกันเป็นสมาคมนะคะมันมีข้อดียังไงคะอาจารย์
น้องปอเคยได้ยินภาษิตรวมกันเราอยู่นะฮะรวมกันเราแข็งแรงประมาณนั้นนะฮะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ความหมายคือแข็งแรงแปลว่ามีโอกาสใช้ facility ต่างๆร่วมกันนะเช่นวัตถุดิบต่างๆนะ
อืม ค่ะ
แต่ละคนก็มีไม่เหมือนกัน
อืม
นะแล้วก็เรื่องของ อะไรล่ะระบบโทรคมนาคมพวกนี้นะอย่างที่เรามีไอ้ ระบบขนส่งทั้งหลายทางรางทางการเชื่อมระบบ
ค่ะ
ทางบกนะฮะทางอากาศแล้วก็ มีสิทธิ์ใช้ ตัวตลาดนะฮะในแง่ของ เอาพุตเนี่ยนะคือการที่เป็นตลาดใหญ่เนี่ยก็จะมีโอกาสที่ เป็นที่สนใจของของ คู่ค้า
น่าดึงดูด
นะครับ น่าดึงดูดนะฮะทีนี้การรวมพวกนี้เนี่ยน้อง
ค่ะ
น้องปอนะก็จะมีตัวหนึ่งคือ เอฟ ที เอ
อืม
นะ เอฟ ที เอ เนี่ยเป็นตัวที่แก้อุปสรรคทางด้านภาษี นะภาษีจริงๆก็คือภาษีศุลกากร
อืม
คือเป็น borderline นะฮะ
ค่ะ
คือแต่เดิมเนี่ยแต่ละประเทศเนี่ยเขาก็จะมีกำแพงภาษี นะ protect ไอตัวสินค้าที่เขาอ่อนแอ นะฮะนี่ก็เป็นอุปสรรคตัวหนึ่งนะฮะเพราะนั้นอุปสรรคตัวนี้เนี่ยนี่ก็การรวมตัวกันก็คือเจรจาแก้ปัญหาอุปสรรคด้านภาษีตัวหนึ่งตัวนี้นะฮะ
อืม ค่ะ อืม
ก็โดยการลดลดภาระภาษีอย่างอัฟต้าเราตั้งแต่หนึ่งมกราคมห้าสามนะฮะภาษีส่วนใหญ่ร้อยละเกือบจะเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเป็นศูนย์ของไทยเหลืออยู่
ค่ะ อืม
สองสาม อย่าง ซึ่งไม่ใช่ตัว main อะไร
อืม
นะฮะตรงนี้เมื่อเป็นศูนย์เนี่ยก็แปลว่าการเคลื่อนย้ายวัตถุดิบ ตั้งแต่สายการผลิตนะวัตถุดิบต่างๆเนี่ยนะเราก็สามารถนำมาใช้
ก็สะดวกมากขึ้น
ในการ สะดวกส่วนหนึ่งแต่ว่ามันก็
ค่ะ
efficient กว่า คือสมมุติว่าน้องปอผลิตกล้องถ่ายรูปสักอันหนึ่งหรือผลิตอาหารก็ได้นะถ้าใกล้ตัวหน่อยผลิตภัณฑ์อาหารอย่างเงี้ยถ้าเรา
อืม ค่ะ
ใช้วัตถุดิบเฉพาะประเทศไทย นะบางทีเราอยากได้กระเทียมจากอินโดนีเซีย อยากได้พริกจากพม่า
อืม
ซึ่งอาจจะมีรสชาติเข้ากับ product ตัวนี้นะแต่พอนำเข้าอาจจะมีกำแพงภาษีซึ่งมันแพง
จะทำให้ต้นทุนสูงด้วยค่ะ
พอแพงก็เลย เออก็มีส่วนนะก็เลย
อืม
จำเป็นต้องใช้วัตถุดิบภายในประเทศ ทีนี้พอคุณ open แบบนี้แล้วเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะเอาพริกเอากระเทียมจากโน่นจากนี่มาแล้วหรืออาจจะเอาวัตถุดิบบางตัวเคลื่อนย้ายไม่มีไม่มีตัวกำแพงก็จะทำให้แน่นอนนะสินค้าก็จะมีคุณภาพดีขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ราคาอาจจะไม่แพงขึ้นนะเพราะแต่เดิมจริงๆแล้ว
ค่ะ
ของของเราเนี่ยถึงแม้ไม่มีกำแพงอาจจะมีตัวต้นทุนผลิตสูงกว่า
อืม
ทีนี้พอเราพูดอย่างนี้เนี่ยก็แปลว่าเอกชนทั้งหลายก็เขาเรียก responsive to change คือในเมื่อกระแสเป็นอย่างนี้เนี่ยเอกชนก็ต้องเตรียมปรับตัว นี่คืออุปสรรคตัวหนึ่งที่เรียกว่าอุปสรรคทางภาษี
ค่ะ
ทีนี้ช่วงหลังอย่างนี้ฮะ
ค่ะ
พอรวมตัวกันแล้วเนี่ยปรากฏว่า ฮับต้าเราบางทีก็รวมกัน หลวมๆคือจะจะว่าแน่นก็ไม่เชิงนะฮะ
อืม
คืออยากจะรวมแน่นๆเพราะเป็นกลุ่มก้อนเวลาเจรจาเจรจาเป็นกลุ่มนะฮะแต่ปรากฏว่าแต่ละประเทศก็ยังมีกำแพงเรียกที่เรียก
อืม
non tariff barrier คืออุปสรรคที่ไม่ใช่ภาษีนะเช่น
ค่ะ อย่างเช่น
ตัวอย่างใช่ไหมตัวอย่างก็คือมาตรฐานสุขาอนามัยจริงๆมาตรฐานเนี่ยนะน้องน้องปอมันเป็นเรื่องที่ดี
ค่ะ
เราตั้งเช่นว่าจะมี สมมุติว่ามีเชื้อโรคได้ไม่เกินห้าตัว สมมติเอาอย่างนี้นะฮะของคุณมี
อืมค่ะ
หกตัว นะหรืออะไรประมาณนี้นะหรือมาตรมาตรการเรื่องของไอ
อืม
ความสะอาดอย่างนี้เป็นต้น
สิ่งแวดล้อม
ประมาณอย่างนี้จริงๆมันดีต่อสุขภาพเรา
ค่ะ
แต่บางทีบางประเทศก็เอาไอ้มาตรการพวกนี้ blend ไปเป็น เป็น barrier
ค่ะ เป็นกำแพงในการกั้น
นะฮะ คือเพราะว่าภาษีมันตั้งไม่ได้แล้วเนี่ยตอนนี้นะก็เช่นอย่างที่ท่านทิบดีพูดว่าในแง่ของอินโดนีเซียก็มีการย้ายท่าเมืองท่าที่คุณจะขึ้นของอย่างนี้เป็นต้น
อืม ค่ะ อืมอืมอืม
หรือระบบการตรวจปล่อย
ค่ะ
นะฮะอย่างนี้เป็นต้นนี่คือ non tariff barrier ซึ่งซึ่งนำมาใช้กันทีนี้แต่ละประเทศถ้าคุณเอามาใช้ทุกคนก็เอามาใช้ก็ไม่ต้องรวมตัวกันอย่างนั้น
อ
ใช่ไหมืฮะพอไม่รวมตัวพลังตรงนี้ก็ไม่เกิด
มค่ะ
เหมือนอย่างที่ท่านพูดเรื่อง
อืม
ที พี พี คือตัวอเมริกาเนี่ยที่ทานแปซิฟิกที่รวมกันในกลุ่มประเทศในมหาสมุทรแปซิฟิกเก้า
ค่ะ
ประเทศเนี่ยก็ใน เก้า ประเทศดึงประเทศอาเซียนเราออกไป สี่ ประเทศนะก็แปลว่าคุณรวมกับเรา สิบ ประเทศ แต่คุณดอดไป คบกับข้างบ้านด้วยอย่างนี้อ่านะฮะเพราะนั้นก็ก็จะทำให้อาเซียนหลวมลง
อืม
นะเพราะนั้นในรูปการที่น้องปอถามว่ารวมกันดียังไงรวมกันเนี่ยในภาพรวมมันดีแต่ต้องรวมมือร่วมมือกันเต็มที่นะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ ต้องเต็มที่ทุกๆฝ่ายทุกๆประเทศนะคะ
ครับ ครับ ครับใช่ใช่
แล้วเหตุการณ์สำคัญคือเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะประเทศไทยก็อยู่ในนั้น
ครับ
นั่นก็คือการเปิด
นะ
เอ อี ซี นะคะ
ครับ
อยากทราบจังเลยเมื่อสักครู่อาจารย์ได้มีโอกาสคุยกับท่านอธิบดี
ครับ
กรมการเจรจาการค้าระหว่างประเทศเนี่ยเขามีการเตรียมตัววางแผนที่จะรับมือยังไงในการที่จะ เพราะว่ามันจะมีประเทศต่างๆเนี่ยเข้ามาเป็นคู่ค้าและคู่แข่งอีกเยอะมากเลย
คือประเทศไทยเนี่ยไม่รู้นะในความเห็นที่มองเนี่ยคือแม้ว่า ส่วนราชการมีความตั้งใจแต่ว่าก็ยังขาดความ
อืม
unity คือต่างคนต่างทำยังไม่มีการรวมศูนย์อย่างประเด็นเรื่อง
<laughs>
เอ็น ที บี ตัวนี้ที่เราพูดกันเนี่ยเป็นเรื่องเรื่องใหญ่มากนะมันเกินกว่ากรมหนึ่งกรม
อืม
ที่จะแบกรับเพราะปัญหานี่ซับซ้อนแล้วก็มันหลากหลาย
ค่ะ อืม
คือพอเราพูดกำแพงภาษีเนี่ยมันยังชัดเจนว่าเป็นพวกภาษี
อืม เรื่องภาษี
นะพอ เอ็น ที บี มันเป็นอะไรก็ไม่รู้แล้ว มันอะไรก็ได้นะอย่างคุณส่งผลไม้ไป
ค่ะ ค่ะ
นะฮะก็เป็นมาตรการการตรวจปล่อยผมก็เออวันนี้ไม่ว่างเลิกงานผมกลับบ้านก่อนพรุ่งนี้ก็มาผลไม้คุณก็เสียนี่ก็เป็น
อืมอืม
เอ็น ที บีรูปหนึ่งอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ อ๋อ
นะฮะปัญหายุบยับมาก
จริงๆก็ต้องหลายกระทรวงร่วมมือกันกระทรวงอุตสาหกรรมนู่นนี่นั่นค่ะ
ครับครับครับแล้วก็ต้องบูรณาการใช่ทุกอย่างนะรวมทั้งการปฏิรูปกฎระเบียบต่างๆซึ่งบอกว่าเป็นอุปสรรคทางการค้าของเรานะครับ
อืม ค่ะ โอเค
อ่าฮะ
แล้วทีนี้ถ้ามาในฝ่ายของนักธุรกิจกันบ้างดีกว่า
ครับ
ปอเชื่อว่านักธุรกิจดูอยู่เยอะนะคะ เขาจะมีการเตรียมตัวยังไงในการที่จะรับมือกับ เอ อี ซี
คือเราเราพูดด้านประเทศก่อนน้องปอเมื่อกี้พูดประเทศเนี่ยประเทศต้องเตรียมตัวก่อน
ค่ะ อืม
นะในสิ่งที่ มีแรงดึงดูดให้ นักธุรกิจไทยอยากอยากอยู่ในไทยนักธุรกิจต่างชาติอยากมาตั้งฐาน
ก็มาอยู่ในไทย
อยากมาตั้งฐานที่เรา
อืม
นะวันนี้ถ้าเปิด เอ ซี พรุ่งนี้เนี่ยสิงคโปร์ได้เปรียบที่สุดเขาพร้อมทุกด้านแล้วก็ระบบโครงสร้างภาษีเขาก็พร้อมกับเรา
อืม ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราเอาเขาเป็นแม่แบบเนี่ยเราปรับรูปแบบแล้วก็ให้มีศักยภาพการแข่งขันที่สู้เขาได้ถ้าเอาเขาเป็นตัวตั้งนะฮะแล้วเราปรับสิ่งต่างๆเนี่ยพร้อม
อืม ค่ะ
นะถัดมาก็ทางภาษีสรรพากรเราเนี่ย ถ้ามองแล้วเรามีอนุสัญญาในอาเซียนเราขาดกัมพูชาก็ควรจะเซ็นไม่งั้นมันจะมีการ เสียภาษีซ้ำซ้อนได้ในแง่ของการตั้งตั้งฐานตั้งบริษัทนะเขาเรียก residence นะเราจะเป็นบริษัทสัญชาติไหนเนี่ยตรงนั้นก็เป็นโอกาสหนึ่งมันจะขึ้นอยู่กับอัตราภาษี
อืม ค่ะ อืม
corporate tax ด้วย
ค่ะ
นะแล้วก็ขึ้นกับระบบภาษี
และสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของท่องโลกภาษีหมดลงแล้วค่ะ พบกันใหม่เสาร์หน้านะคะ กับอาจารย์ Amornsak Pongapsuth นะคะ และดิฉันภัคพรภูวปัจฉิมค่ะ วันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ